แม้นิสสันสกายไลน์จะไม่มีความคืบหน้าของข่าวโฉมใหม่ แต่อย่างน้อยก็ได้ออกรุ่นพิเศษมากระตุ้นตลาดอย่างรุ่น 400R Limited เขาปรับตรงไหนไปดูกัน ภายนอกก็จะมีการตกแต่งลายคาร์บอนที่กระจกมองข้างและสปอยเลอร์หลัง ตลอดจนล้ออัลลอย 19 นิ้ว ก็จะมีการทำลวดลายใหม่สำหรับรถรุ่นนี้เท่านั้น ซึ่งตัวยางจะใช้ของ Dunlop SP Sport Max GT 600 แม้จะมีขนาด 19 นิ้วเท่ากัน แต่ด้านหน้าก็จะมีขนาด 24540 R19 และด้านหลังอยู่ที่ 26535 R19 พร้อมโลโก้เฉพาะรุ่นเพื่อเป็นการการันตีว่าได้ของแท้แน่นอน ส่วนภายในจะตกแต่งแดชบอร์ดลายคาร์บอน และแน่นอนว่าจะมีโลโก้ประจำรุ่นว่ารถคันนี้เป็นรุ่นพิเศษ และเป็นคันที่เท่าไหร่ ขอสปอยเลยว่ามีเพียงแค่ 400 คันทั่วญี่ปุ่นเท่านั้น ขณะที่การขับขี่จะมีการปรับปรุงคาลิปเปอร์เบรกใหม่ ตลอดจนผ้าเบรกที่จะให้เฉพาะรุ่นนี้ยังไม่พอครับ ระบบควบคุมการทรงตัวจะปรับจูนใหม่สำหรับรุ่นนี้เท่านั้น ขุมพลังยังคงเครื่องเดิม 3.0 ลิตร V6 เทอร์โบคู่กำลังอยู่ที่ 405 แรงม้า แรงบิด 475 นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ และขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้น รุ่นปกติก็มีการอัปเกรดใหม่ ตั้งแต่ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ตรวจจับคนข้ามถนนและจักรยานได้ตลอดจนสีน้ำเงินวังกลางบลูที่จะดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อย โดยชื่อสีรับแรงบันดาลใจจากทางด่วนญี่ปุ่นที่ใช้ชื่อนี้แหละ ที่มีความสวยงามเต็มสตรีมสำหรับราคาจำหน่ายทุกรุ่นย่อยจะมีดังต่อไปนี้ ในญี่ปุ่นจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และรุ่นพิเศษ 400R Limited จะมีเพียงแค่ 400 คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย และรถคันนี้จะไปโชว์ที่งาน Japan Mobility Show 2025 อีกด้วย ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ